สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะทำภารกิจดูดปืนเพื่อนทั้งเกมนั่นเองนะครับ
Okay.
อุ้ยเพื่อนเรานอนยิงเลยว่ะเฮ้ยเขาบุกมาแล้วท่านผู้ชม ตายไปครับ มีแค่นี้ก็เฟี้ยวได้เว้ย ตายไป วู้ฮู้ เอ้ามีคนจำผมได้ด้วยท่านผู้ชมโอ้ขอบคุณครับอ๋อ ผมจำชื่อเขาได้ครับเราเล่นด้วยกันเมื่อวานนี้ผมจำได้ เขาบุกมาแล้วครับ ตายไปเพื่อน ให้ตายเถอะเอ็งบุกมายิงเพื่อนผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เฮ้ยผมได้เล่น G36C ว่ะท่านผู้ชม สะพานมีครับ โอ้โหเวรกรรม เอาละคราวนี้ใครจะมาเป็นเหยื่อให้เราต่อครับ เสียดายอ่ะท่านผู้ชมผมยิงลมครับอดเลยอดได้คิวเลย เฮ้ยเพื่อนระเบิดผม นึกว่าเองจะโดนระเบิดผมตายซะละมงมีครับท่านผู้ชม เขาเล่นเจน2ด้วยว่ามง โอเคตายคู่ครับ ไอ้บ้าเอ้ย ดูดปืนแป๊บหนึ่งเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราเล่นสไน3ดาวครับ เดินตัดมาเพื่อน ยาวมีอยู่นะท่านผู้ชม สะพานครับ สะพานมีนะเพื่อน โอ้โห ตายไปเพื่อน เขาอ้อมครับ ตายต่อไป ตายเพิ่มไป ไม่ต้องเล่นเพื่อนบอกเลย วู้ฮู้ yes เราชนะครับ
ภารกิจลุล่วง
ผมไวไหมล่ะเพื่อน <laughs> ของจริงครับผู้ชม เดินหน้าแบบไม่คิดชีวิตอะไรเลยครับ อยากเล่นสไนอีกอะครับท่านผู้ชมเพื่อนอย่าตายนะเดี๋ยวผมปาควันยื้อสะพานไว้ก่อนครับ การเขาบุกเร็วไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชม คือทีมเราตอนนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ โอเคผมปาระเบิดดักไว้ก่อน ได้ระเบิดฟรีแล้ว โอ้โหดูดปืนตรงนี้ทีไรเสียวทุกที เจ็บครับ ตายไปเพื่อน มีอีกไหมเอ่ย สะพานมีครับ โอ้โหเวรกรรม
ไอ้สัส
เดี๋ยวต้องใจเย็นก่อนท่านผู้ชมนี่มันเกมแรกของเราครับ เราต้องทำให้ดีที่สุด โอ้โหสะพานก็จะเดินครับ สวย เยี่ยมเพื่อน ขอดูดปืนแป๊บครับ ตายไป
Nice.
เกิดเงินครับ ตายเพิ่มไป สั้นมีครับ แสงมา ตายเพิ่มไป ไปแล้วผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วอยู่ต่อผมก็ตายสิเพื่อน
ภารกิจลุล่วง
เป็นไงของจริงท่านผู้ชม <laughs> ผมบอกเลยว่าของจริงครับ โอ้ยเพื่อนขอเล่นปืนหน่อยดิ ไม่มีทางเลือกครับ ผมต้องเล่นอย่างนี้แหละ เข้ายาวกันไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราไปสั้นครับ ตายไปครับ ใจเย็นเพื่อน ผมนำให้ เช็ครูด้วยครับท่านผู้ชม อุ๊ยโดนแสงไอ้บ้ากลับก่อน
มันจ้าซะเหลือเกิน
สวยครับเพื่อน ตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นั่นไงผมว่าแล้วมงเราเกิดเงินเรามาแล้วครับ ปาระเบิดย้อยไปให้แล้วนะเพื่อน โอ้ย ตายไป โอเคเจ็บมาหนึ่งคน ดูดปืนก่อนครับ โอ้โหบ้าเอ้ย ไม่ถนัดปืนคู่เลยครับ ให้ตายเถอะ นี่ถ้าเกิดเป็นปืนคิดก็ดีเนาะ เอ้ยสะพานจะเดินครับท่านผู้ชม เรียบร้อยยาวเข้าแล้วครับ ตายไปเพื่อน มองครับท่านผู้ชม เดินเข้ายาวให้ผมทีเพื่อน โอ้โหไม่ทันครับ ขอระเบิดมงก่อนนะรอบนึง เดินเข้ายาวก่อนเลยครับ โอเคได้ระเบิดฟรี อุ้ยโดนแสงยาวบุกครับท่านผู้ชม ดูดปืนก่อนครับ อ๋อ ตายไปเพื่อน อุ้ยได้2คิวเว้ย แบบเดิมครับกะจังหวะดีๆเดินหน้าปลา อุ้ยรอบนี้ผมไม่ได้ระเบิดฟรีแฮะ ตายไป ตายเพิ่มไป โอ้นี่เราเดินยัดอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย สวยเพื่อน อ้าวเวรกรรม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการดูดปืนเพื่อนทั้งเกมสำหรับการเล่นแบบนี้เนี่ยสำหรับผมค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยนะครับให้ตายเถอะคือแบบเพื่อนเราส่วนใหญ่อะเขาก็ไม่ค่อยที่จะมาตายใกล้ๆกับเราหรือว่าตายในฐานเราสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนเขาจะไปตายที่เสี่ยงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับแล้วมันทำให้เราเนี่ยเล่นยากขึ้นนั่นเองนะให้ตายเถอะคือเป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่าเล่นยากจริงๆนะแต่คลิปนี้เราโชคดีหน่อยนะครับตรงที่ว่าเพื่อนเราเนี่ยเขาตายที่ฐานนั่นเองนะครับมันจึงทำให้เราเนี่ยหาปืนเพื่อนได้ง่ายนั่นเองนะครับแต่ก็ยังมีจุดเสี่ยงอยู่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอน ที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ